วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับนายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะ เข้ารับไฟพระฤกษ์ เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นมิ่งขวัญและเป็นสิริมงคลแก่ผู้จัดการแข่งขัน นักกีฬา ประชาชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศครั้งที่ สามสิบแปด จังหวัดร้อยเอ็ด ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ภายใต้ชื่อว่า หอโหวดร้อยเอ็ดเกม มีการแข่งขันกีฬาทั้งหมดจำนวน สิบเอ็ด ชนิดกีฬา ประกอบด้วย กรีฑา เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอลในร่ม วอลเลย์บอลชายหาด ฟุตบอล เซปักตะกร้อ ฟุตซอล เปตอง แบดมินตัน หมากรุกไทย และหมากฮอส โดยทำการแข่งขันแบ่งเป็น สี่ รุ่น รุ่นอายุ สิบสอง ปี สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปี ทั้งประเภทชายและประเภทหญิง